วันนี้เขามาร้านขนมญี่ปุ่น DIY อีกแล้วจ้า เซฮายกับฮับจะมาจัดคนละหนึ่งกล่อง ไม่เอาฮะพี่จะเลือกเหมือนกัน อาเซฮายเลือกวันนี้เซฮายจะมาเอาแบบไหน
เอาไป
นี่ไงที่บอกว่าฮาร์ปอยากกินอะคืออะไร
เคอร์บี้
มันเป็นยังไงข้างในอะ
มันจะทำเยลลี่
ทำเยลลี่เคอร์บี้190 บาทครั้งที่แล้วเนาะครั้งที่แล้วเซฮายซื้อไปเราทำไม่สำเร็จทุกคนเขาตามมาเอาเขาเรียกอะไรอะ
ทำไม่สำเร็จ
องุ่นใช่ไหม
พวกองุ่น
เยลลี่พวงองุ่นใช่ไหม
ใช่
ครั้งนี้ต้องทำสำเร็จนะเซฮายอะ
แม่รู้แล้วทำไง
120 บาท แถบนี้ทั้งหมดคือ120ทุกคนนี่ตรงนี้ อันนี้ทำอะไรเนี่ย อุ้ยอันนี้ไม่เอาอันนี้เป็นหมากฝรั่งชินจัง140 บาท ครั้งที่แล้วเรามาดูแล้ว ไม่มันจะเป็นพวกตกแต่งข้างบนนี้จะเป็นพวกตกแต่งไอติม
ไม่อร่อย
ตกแต่งแฮมเบอร์เกอร์
อ๋อ
ตกแต่งขนมวัฟเฟิล
งั้นเอานี้
ครับเอาอะไร
เอานี้
อันนี้อุ้ยไฮเคยเห็นเขาทำอันเนี้ย ใช่ไหม
ไม่
สายไหมไหม หรืออะไร